เล่นบ่นี่ม้าโยกนี่ฮะ ฮะ เธอ หนู โอ้ยเนาะ นี่ม้าโยกนี่ เร็วๆๆๆ นี่ เห็นบ่นี่ม้าโยกนี่ มาเร็วๆ หนู หนู มาแม่เร็วๆ นี่ บ่สนใจบ่นี่ โอ้ มันเป็นตะม่วนคือหยังเลยเด้นี่ เร็วๆ ไปเลยไป โอ้ มาถึงจุดนี้แล้วไง ตึง เล่นม้าโยกกันแล้วเด้อ บัดทีนี้ Up and down up and down เป็นไงคะ เบิ่งม้าโยกนางเด้อ โอ้ ถืกใจอีหล่าปะเต้ หนู เอา up and down up and down up and down เออ โยกเยก โยกเยก โอ้ เธอก็ถอยไปอันอีกแน่ ถอยไปอีก ถอยไปข้างหลังเมียสบาย เอา เร็ว ถอยดากไปข้างหลังพุ้นแหม เธอ มื้อนี้ซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าอากาศดีๆ อีแม่สิพาไปเล่นสนามเด็กเล่นเด้อ หนู ได้ยินบ่ คันซั้นเล่นบักลี่ ม้าโยกบ่เล่นก็เล่นบักลี่ คันซั้น จ๊ะ เล่นบักลี่ไหมเธอ ฮะ หนู เล่นบักลี่ไหมลูก ลี่ หนูต้องลี่ หนูต้องลี่อีแม่ จ๊ะ ไอ้ เฮ้ย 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 อ้า ฉันเห็นเธอแล้ว ลี่แม่ ลี่แม่ มันบ่ม่วนบ่ลูก เฮ้ย จั่งใด ฮะ เฮ้ย สบาย มันบ่ม่วนบ่ ฮะ มันบ่ม่วนบ่ลูก เธอคือดูบ่มีความสุขเถอะ ฮะ โอ้ย อิหยังวะ บักลี่ก็บ่เล่น ซิงซ่าก็บ่เล่น อิหยังก็บ่เล่นนำแม่ ฮะ เธอ โอ้ย เล่นนำกันนะเป็นหยัง หืม อะเป็นอีหยังมื้อนี่ฮะ หนูเป็นหยังลูกมื้อนี่ฮะ หนูบ่อยากเล่นบักลี่ซิงซาก็บ่เล่นโอ้บ่แม่นซิงซาม้าโยกเว้าผิด อาม้าโยกก็บ่เล่น ซิงซาก็บ่เล่น ฮะ เป็นหยังคือบ่เล่น